สองพันสิบห้า นะครับ ฮอนด้า HRV รถคุณวัน แกมาหาผมด้วยปัญหา พวงมาลัยไฟฟ้าโชว์ที่หน้าจอนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าโชว์ ตัวลื่นไถลซ้ายมือโชว์ แล้ว P เหลืองนะครับ P เหลืองโชว์ แล้วก็ P แดงกะพริบบางครั้งบางคราว แล้วก็ เบรกมือ สัญลักษณ์เบรกมือตรงนี้นะครับ ขึ้นโชว์ที่หน้าจอ ก็ถือว่าเป็นเกิดจะเป็นเรื่องปกติของ HRV ละนะครับ ผมก็เจอบ่อย แล้วก็เจอหลายคัน ตอนน้องๆแฟนคลับก็วิ่งมาให้ผมตรวจเช็คเรื่อยนะครับ แต่ของผมโชคดีไม่เป็น คันนี้ สองพันสิบห้า นะครับ รถคุณวัน ก็รูปร่างหน้าตาเครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซี หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ผลการตรวจเช็คแบบเต็มระบบนะครับ ที่ขึ้นพวงมาลัย ตัวลื่นไถล เบรก ตัว P เหลือง P แดงกระพริบอะไรเงี้ย ผลการตรวจเช็คแล้วปรากฏจำเลยคือเป็นที่ ปั๊มตัวนี้นะครับ น้องๆ นี่เขาเรียกว่าปั๊ม VSA หรือง่ายๆบางทีก็เรียกว่าปั๊ม เอ บี เอส ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะคุม เบรก เอ บี เอส คุมพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็คุมตัว VSA ตัวลื่นไถลนะครับ อ่า สามอย่าง รถคุณวันเนี่ยมีปัญหาที่เบรก มีปัญหาที่พวงมาลัยด้วย บทสรุปก็คือ ตัวนี้นะครับ Accord Gen แปด Gen เก้า เป็นกันบ่อยนะครับ เป็นกันเยอะ ปั๊ม VSA ผมไม่มั่นใจว่าทาง Honda เขาจะให้เคลมหรือเปล่านะครับ ถ้าให้เคลมก็ถือว่าโอเค ถ้าไม่เคลมเบิกใหม่ตัวนี้นะ ปั๊มตัวนี้ก็ สี่หมื่นกว่าบาท แต่ถ้าซ่อม ก็ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่ร้านแล้วแต่อู่ที่รับซ่อมนะครับ ก็บทสรุปคุณวันก็คือที่พวงมาลัยมันขึ้น เบรกขึ้น ตัวลื่นไถลขึ้นนะครับ สาเหตุจากปั๊มตัวนี้นะครับ ผมมักจะพูดอยู่เสมอนะครับ ว่าปั๊มตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่อยู่สามอย่างนะ สำหรับรถ Honda ยุคใหม่ๆก็คือดูเรื่องพวงมาลัยไฟฟ้า ดูเรื่องเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อ แล้วก็ดูเรื่อง VSA ตัวควบคุมการทรงตัวนะครับ ก็มันเป็นข้างในเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างอ่ะ บางทีมันร้อนก็เป็นไปได้นะ เออ นะครับ โอเคนะครับ ผม Sam นะครับ น้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับผมถ้าหากมีปัญหาอะไรก็ ก็แนะนำเอารถมาตรวจเช็คนะครับเนาะบางทีโทรศัพท์มาแล้วผม จะจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีของรถปัจจุบันเนี่ยประเภทตาดูหูฟังแบบนี้ไม่รู้เรื่องหรอก ต้องเสียบคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ Oxygen Sensor นะครับ นี่ตัวบนนะ ตัวล่างอยู่ข้างล่างนะครับ ถอดล้างได้นะครับ อี จี อาร์ ถอดล้างได้ คอยหนึ่ง สอง สาม สี่ คอย คอยจุดระเบิด ข้างในเป็นหัวเทียน เปลี่ยนบ้างยังเนี่ย
เปลี่ยนแล้วค่ะ
หัวเทียนนะ
ค่ะตามรอบ
เออเออเปลี่ยนน้ำรอบนะครับ ไอ้นี่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเบรก น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเครื่องผมแนะนำน้องๆนะครับ น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ ไหนวะ ก้านเหลืองๆอยู่ไหน อยู่แถวนี้ อ่า อ่า ตัวนี้เป็น ซี วี ที นะครับ ผมแนะนำว่าน้ำมันเครื่องสามรอบ น้ำมันเกียร์หนึ่งรอบนะครับ แนะนำว่าอย่างนั้นนะครับ แบตเตอรี่ ลูกเล็กไปเพิ่มแอมป์ได้นะคุณวัน
อ๋อค่ะ
ไอ้นี่สิบสองหกสามก็เกือบปีละ อย่าให้เกินสองปี
อือฮึ
แล้วรอบหน้าถ้าพี่พี่แนะนำก็คือขยายแอมป์
อ่าฮะค่ะใหญ่ขึ้น
ให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ กล่อง อี ซี ยู ใครล้างรถ รถเนี่ยห้องเครื่องนี่ล้างได้นะครับ บังนิดนึง บังระบบเซ็นเซอร์นะครับ บัง บัง บังมานิดนึง เอาถุงก๊อบแก๊ปบัง แล้วก็กล่อง ซี ยู สำคัญ ล้างได้ บังหน่อยนะครับ กล่องฟิวส์ข้างนอก ข้างใน โอเคนะครับ พอดีผมสายเข้า สวัสดีครับ